วันนี้ครับผมจะมารีวิวเจ้าสิ่งนี้นะครับผมนี่ก็เป็น photobook เล่มแรกของน้องเจนนิษฐ์อดีต BNK48 รุ่นหนึ่งนะฮะซึ่งหลังจากที่น้องกลับออกจาก BNK นะครับน้องก็ได้ทำ photobook เล่มนี้ขึ้นมาครับผมในชื่อ Call Me Jennis นะฮะก็คือตัวน้องอ่ะก็ได้แบบไปถ่ายที่ญี่ปุ่นเลยนี่ด้านหลังปกนะเนี่ยจะมีโตเกียวทาวเวอร์สวยมากเลย ดูจากรูปเล่มนะเขาอยากจะให้แบบว่ามีความเหมือนกับ photobook ญี่ปุ่นเลยนะเนี่ยมีโอบีมี wording ญี่ปุ่นเนี่ยข้างหลังก็มีนะเนี่ยแล้วก็มีราคาเยนใส่เข้ามาด้วยนะเป็นปกแข็งนะถือว่า ดีเลยที่ผมซื้อมามันเป็นเซตเล็กครับผมก็คือมี photobook เล่มหนึ่งแล้วเขาก็จะแถมโปสการ์ดมาให้ด้วยขอดูโปสการ์ดก่อนแล้วกันนะ ตัวการ์ดก็จะเป็น กระดาษด้านนะมี3ลายครับผมมีลายนี้แล้วก็ลายนี้แล้วก็ ลายนี้มี4ใบนะ แล้วก็เขาจะแถมนี้มาให้ด้วยครับผม gift voucher 500 บาทครับผมไว้ ซื้อของในร้าน Atmos ครับผมเพื่อใครไม่รู้ว่าร้าน Atmos คืออะไรคือมันเป็นร้านที่แบบว่าขายรองเท้าขายเสื้อผ้าแฟชั่นอะไรพวกเนี้ยข้างหลังโปสการ์ดนะนี่ก็จะมีช่องประมาณว่านี่มีช่องให้ติดสแตมป์แล้วก็มีช่องให้เขียนข้อความแล้วก็นี่ Call me Jennis แล้วก็นี่มันจะมี wording ประมาณว่าลูกพี่เจนนิษก็เป็นฉายาของ น้องเขาตอนอยู่ BNK นะถ้าถามว่าทำไมเจนนิษถึงได้ฉายาว่าเป็นลูกพี่เหรอก็คือเพราะว่านางอะ character ของนางจะค่อนข้างมีความแบบว่าแข็งแรง stable เป็นผู้นำจริงจังแล้วก็ชอบออกกำลังกายครับเดี๋ยวเรามาเปิดดูภายใน photobook กันนะฮะ เช่นเคยฮะเพื่อความสะดวกเราขอถอดโอบิออกก่อนนะ ออกกัน นี่ตัวเล่มแบบไม่มีโอบิก็จะ ประมาณนี้นะ นี่เปิดดูทีละหน้ากันนะอ๋อหน้าแรกครับโล่งๆไม่มีอะไรเว้น space ไว้สำหรับ แจกลายเซ็นนะครับผมเพราะตอนที่ photobook เนี่ยเปิดให้ pre-order อ่ะเขาจะมีกิจกรรมว่า100คนแรกอ่ะที่สั่งซื้ออ่ะจะสามารถมา รับลายเซ็นจากเจนนิษได้ที่งานเมื่อวันที่22ซึ่งใช่ฮะผมไม่ได้สิทธิ์นั้นหรอก นี่ หน้าแรกหน้านี้ก็ให้นางเซ็นก็ได้นะ โอเคกระดาษเป็นกระดาษด้านนะฮะแต่ก็ภาพถือว่าสวยใช้ได้เลยนะเพราะว่ามันก็งานพิมพ์ก็ถือว่าคุณภาพอะเซตแรกครับผมก็เป็น ภาษาญี่ปุ่นซะด้วยสิทั้งหมดเนี่ยผมอ่านออกแค่คำว่าโตเกียวที่เหลือคือไม่รู้ละก็เซตแรกครับผมก็จะเป็นประมาณชุดประมาณว่า จะเรียกว่าไงดี เสื้อเชิ้ตกระโปรงยาว รับหน้าฝนแล้วกันนะเนี่ย เป็นช่วงหน้าฝนฝนพรำนี่ถือว่างานสวยใช้ได้อยู่นะ มันจะมีความแบบฟุ้งๆนิดนึงนะ ฟุ้งๆเบลอๆอย่างเงี้ย ถือว่าเท่ดีนะ นี่ก็ น้ำแข็งใสนะกลิ่นกระดาษมันได้ feel เหมือน photobook ญี่ปุ่นเลยนะ ให้ดู sample แบบแค่นี้ก่อนละกัน เอาเป็นว่าผมเปิดดูไปเรื่อยๆ ถ้ามันมีรูปไหนที่มันโดนๆอ่ะ เดี๋ยว ผมจะ ค่อยกล่าวมาให้ดู โอเคนะ ก็เซตต่อไปนะก็จะเป็นนี่ฮะเสื้อเชิ้ตตัวโครงสีขาวก็ดูเท่ๆแมนๆดี ถ่ายกับดอก ดอกอะไรวะ จำไม่ได้แล้วมันชื่อดอกอะไร ข้างในเสื้อเชิ้ตก็จะมีเสื้อยืดตัวโครงสีขาวอีกตัว ซ้อนเข้าไปนะ นี่ต่อไปก็เป็นแบบริมทะเลนะ ก็คือถอดเลยแต่เสื้อยืด ก็ดูเซ็กซี่ไปอีกแบบละคือแบบไม่จำเป็นต้องเป็นชุดว่ายน้ำอะแต่ว่าถ้าแบบนางแบบเซ็กซี่แล้วแบบชุดมันก็แบบว่าเซ็กซี่ระดับหนึ่งผมว่ามันก็ได้แล้วนะดีเลยดีเลยดีเลยเนี่ยนะเขาก็จะมีแบบจัด layout แบบนี้ด้วยเป็นระยะระยะนะ กินราเมงน่ารักเชียวเซตต่อไปนะคราวนี้ก็จะเป็นแบบกางเกงยีนและนี่ก็จะแบบดูเท่ๆ boy ๆ ขึ้นมานิดนึงนะ location ตู้ซักผ้าหยอดเหรียญดริปกาแฟนะ ก็เซตนี้ก็จะมีความแบบเท่ๆ boy ๆ หน่อยนะ feeling เหมือนวัยรุ่นยุค 90 อะพูดตรงๆนะ ก็ถือว่าเป็นงาน street ฟุ้งๆนะ กับดอกไม้ เซตต่อไปครับผมเซตที่ 4 แล้วก็เป็นเซตเดียวกับที่เป็นโตเกียวทาวเวอร์หลังปกนะ นี่ ชุดก็จะมีความเป็นแบบ เป็นผู้หญิงหวานๆมากขึ้น นี่นะก็จะ feel เหมือนเป็นแบบเดินชมเมืองอะไรอย่างเงี้ย กินอีกแล้วนะคราวนี้เป็นเทปันยากินะ เนี่ย ภาพ pose ของเซตนี้ก็จะแบบดูเป็นสาวหวานมากขึ้นนะ เซตต่อไปครับผมก็กลับมาใส่กางเกง look boy ๆอีกครั้งนะ มีเล่นหูเล่นตานิดนึง เดี๋ยว ก็ชุดต่อไปครับผมคราวนี้ก็จะเป็นแบบมีความเซ็กซี่ขึ้นมาก็คือเป็นเสื้อยืดแหละ แต่ว่าเวลาพอยกมือเนี่ย เอวก็จะแบบเปิดขึ้นมาก็จะแบบมีความแบบเซ็กซี่นิดนึง ดูทรงแล้วก็จะเป็นร้าน คาราโอเกะเนาะเฮ้ยผมชอบภาพนี้อ่ะโคตรเท่เลย เฮ้ยผมว่านะรูปตอนในร้านคาราโอเกะอ่ะผมว่าเล่นแสงเล่นสีได้แบบดีเลยเนี่ยอย่างรูปเนี่ยเฮ้ยผมว่าโอเคอ่ะโคตรเท่อ่ะ ชุดต่อไปครับผมชุดต่อไปก็กลับมาเป็น feeling แบบผู้หญิงผู้หญิงบ้างนะคราวเนี้ย feel มันจะเหมือน รูปคุณหนูยุค90อ่ะ feel นั้นเลยเฮ้ยมี ตู้ปาจิงโกะด้วยวะรูปเซตนี้ก็จะเป็นช่วงแนวกลางคืนกลางคืนหน่อยนะเนี่ยก็จะมีแบบ จักรยานแม่บ้านหรือแสงรถไฟอย่างเงี้ย เท่เลยกินอีกแล้วคือปกติอะเจนนิษฐ์เขาจะเป็นคนที่แบบว่าดูเท่ๆสวยๆแต่ว่าพอนางกินทีไรอะนางจะดูมีความแบบน่ารักแก้มออกแบบเห็นได้ชัดเลยอะ คือดูแล้วแบบโคตรน่ารักอะเซตนี้ดูเหมือนเป็นเด็กน้อยมากอะโคตรชอบเลยต่อไป ชุดนอนครับผมชุดนอนปกติเลยอะพวกรูปที่เขาเลือกมาเป็นแบบเต็มหน้ากระดาษเนี่ยผมว่ามันสวยนะเนี่ยโคตรชอบเลยรูปเนี่ยโคตรโคตรเท่อะเนี่ยสุดยอดเลย ผมว่า รูปอะไรก็ตามอะที่เขาเลือกมาเป็นรูปแบบ ใหญ่ๆเต็มหน้ากระดาษผมว่าสวยหมดเลยนะ มันก็จะดูเหงาๆดีเช้า เช้าแล้วก็ คราวนี้ก็จะมีแบบ sexy pose กับเตียงบ้างเลยนะต่อให้ไม่ได้ใส่น้อยชิ้นนะแต่ว่าจริตจักร้านความเซ็กซี่นี่คือแบบ ใช้ได้เลยอะเซตต่อไปก็นี่ฮะก็ ชุดเดียวกับหน้าปกนะข้างหลังก็จะเป็นรถไฟที่แบบกำลังแล่นนะเนี่ยเห็นความ motion blur ของรถไฟนะ เฮ้ยโคตรชอบอะแบบคือคอนเซ็ปต์ของ street fashion น่ะก็คือเหมือนช่างกล้องกับแบบก็คือไปลงที่สาธารณะกันเลยแล้วก็ถ่ายถ่ายกันเลยอะบางทีนะก็จะมีเหตุที่แบบว่าไม่คาดฝันเกิดขึ้นบ้างอย่างเช่นเนี่ยก็คือถ่ายถ่ายอยู่ดีๆคุณพี่คนเนี่ยก็แบบขับตัดหน้ากล้องมาอย่างเงี้ยถือว่ามันก็เป็นสีสันของ street fashion นะจริงๆหน้ากระดาษยังเหลือแต่ว่านี่ก็น่าจะเป็นแบบรูปสุดท้ายแล้วเนี่ยเพราะว่ามันขึ้นตรงมุมขวาไว้อย่างเงี้ยคือเอาจริงๆป่ะไอเนี่ยหลายคนจะชอบคิดว่า ไอ้คำญี่ปุ่นคำเนี่ยมันแปลว่าจบแล้วแต่จริงๆอ่ะมันแปลว่าโปรดติดตามตอนต่อไปนะฮะถ้าเป็นจบแล้วอ่ะมันจะเป็นอีกคำหนึ่ง หน้านี้นะก็จะเป็นโปรไฟล์ของนางแบบที่ถ่ายใน photobook เล่มนี้นะ นั่นก็คือน้องเจนนิษฐ์นั่นเองเลือกกรุ๊ปโอสูง161เธอเป็นอดีตเกิร์ลกรุ๊ปไทย BNK48 วงน้องของ AKB เป็นหนึ่งในสมาชิกรุ่นที่หนึ่งถึงไงก็ตามเธอก็ enjoy กับหน้าที่ต่างๆในอุตสาหกรรมบันเทิงประมาณนี้แล้วก็ หน้ากระดาษโฆษณา Atmos นะ หน้าสุดท้ายก็จะเป็นเครดิตละ นี่ก็เป็นเครดิตนะ ของการทำ photobook เล่มนี้ จบแล้วครับผม ก็มีประมาณนี้เนาะสำหรับ photobook เล่มแรกในชีวิตของน้องเจนนิษฐ์นะ สรุปโดยรวมของ photobook เล่มนี้นะ ผมว่าเฮ้ยผมชอบนะด้วยสไตล์การ จัดแสงจัดสีอะไร แล้วนางแบบอะเจนนิษฐ์อะเขาก็จะดูแบบว่ามีความแบบยังไงอะความเท่สวยแต่ก็มีความแบบน่ารักนิดๆแทรกมาครับผม มันก็เลยแบบ เป็นเสน่ห์อย่างหนึ่งของผู้หญิงคนนี้เลยก็ว่าได้ ก็ฝากติดตามน้อง ต่อไปด้วยนะครับผม ก็สำหรับ photobook เล่มนี้นะ ไม่รู้ว่ายังซื้อได้อยู่เปล่านะ เพราะว่ามันเป็นของ pre-order นะ แต่ว่าราคานะ 990 บาท ไม่รวมค่าส่งนะ ไม่รู้ว่ายังสั่งซื้อได้อยู่ไหมนะ ก็เดี๋ยวทิ้ง contact ไว้ข้างล่างแล้วกัน โอเคครับผม ก่อนจากกันนะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe เป็นกำลังใจช่อง J-HERO ด้วยนะครับผม คลิปนี้ก็ขอลาไปแต่เพียงเท่านี้ครับผม ถ้าเกิดมีตกหล่นอะไรก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ ไปแล้ว สวัสดีครับ